Arduin โอ้3 carry เอาเข้าไป ไม่เล่นครับไม่เล่น เฮ้อ พอแล้วไม่ต้องเปิดแล้วเพลงอ่ะ มาแล้วมาแล้วพวก ไหนไปไหนหมดแล้ว โอ้โห โดนสตันอีกแล้ว โอ้โหโอ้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  โอ้ออกไม่ได้จิบเป่งโอ้โหออกไม่ได้โอ้ไม่ได้เข้าไปเลย โอ้ย โอ้ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนดีกว่า ถอยก่อนดีกว่าวะ โอ้ถอยก่อนเว้ย ถอยก่อนถอยก่อน ไม่ไหวไม่ไหว ยังไม่มีอะไรเลย โธ่ เอากันละ ยังไม่อะไรเลยบวกกันแล้ว โอ้ยกลางเข้าแล้ว โอ้โห เฮ้ยถอยถอยถอย โอ้โหโดนกูโอ้โหโดนขายตายเลย โอ้ my god อ้าวอ้าวเซริก้าโดนแล้วเอา เซริก้าช่วยเซริก้าหน่อย เอามาดิมาดิแวนนะเอามาดิมาดิ หลงแล้วหลงแล้วหลงทางแล้วหลงทางแล้วหลงทางแล้วหลงแล้วปาบ ออกออกโอ้ย โดนอีกแล้วโอ้โห โอ้ย แม่ โอ้ ต้องถอยแล้วไม่ไหวแล้ว มีเยอะเหลือเกิน ต้องออกล้างแล้วมั้งแวน บึ้ม ไม่โดน โอ้ถอยถอยถอยย้อน ย้อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ถอยถอยถอยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นู่นไปกลางนู่นไปกลางนู่นโอ้โหวีล่ามาวีล่ามาถอย ยืมไปก่อนยืมไปก่อนแป๊บนึง โอ้ยหัวใจผมดอสลับสลับ เดี๋ยวสู้สลับ โอ้ยเจอ3 เมตรมาเล่นอะไรกันวะเนี่ยกูงง โอ้โหลิงโดน เอาเวทไปย้อน เฮ้ยพวกอย่าเพิ่งไปบวกกันดิพวกโธ่ โอ้โห พวก ย้อนกูโดน รอก่อนย้อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วย้อน โอ้โหวีล่ามาเว้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วีล่ามาเว้ย วีล่ามาวะ ปาบ มาตี ลิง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  แป๊บนึงเลยรอคลิปก่อน ไปเคลียร์ให้หน่อยเออ เออถอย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  ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยกลางใจเย็นกลางใจเย็น You get the beep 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 beep. อ่ะไม่มากันละจ้ะมาดิเพื่อน มาสิมาสิเดี๋ยวตาย เออ carry ตั้งหลายตัวไม่ใช่กันลุมเข้าแล้ว เอาเอา เอาทีม carry ไอ้ไอ้แวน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  ลิงลิงระวังลิงนะระวังลิงนะลิงมานะจ๊ะ เฮ้ยลิงลิงจะเอาเอลสูไหม เฮ้ย ตุ้มตุ้มตุ้ม ปาบสตันโอ้โหไม่มีใครมา ปาบปาบ ปาบ ยกเข้าปาบ ตาย สวย ปาบ มาเพื่อนมา ปาบตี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 โอ้โอ้ถอยถอยเพื่อนถอย ถอยถอยถอย ถอยย้อนถอยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่โดนรอดไม่รอดไปด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหทำอะไรทำอะไร carry กู ทำอะไร carry กูโอ้โหโอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยเกือบแตก ต้องเอจีแล้วไม่ไหว โอ้ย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  กี่ล็อก ออกกันเว้ยแล้วถอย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  โอ้โหแม่งเอ้ยอยู่เด้อ ปับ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 ล้างปับปับปับเอาเลยเอาเลยเอาเลย ตีเพื่อนตีตีป้อมเร็ว ปับ มาเด็กการให้แครี่ ไอ้ลิงเอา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 ลิงปับปับ ปับปับ ปับปับ ไอ้ลิงแม่งรอดเอามันให้ได้เอามันให้ได้ไอ้ลิงอ่ะ จะหนีไปไหนวะ แม่หนีไวจังอะ เฮ้ยปาบ ปาบ โอ้โห เอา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  เอ้ยย้อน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 โดนย้อนโดนย้อนโดน ย้อนโดนย้อนโดนย้อนโดน เดี๋ยวแป๊บนึงหาเรื่องกัน โอ้โห โอ้ เฮ้ยเฮ้ยทำไร เฮ้ยทำไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไรทำไรทำไรทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ตาย มา มามา มามามา เอา สับ ต้องจบแล้วเพื่อน โอ้โหต้องจบแล้วโอ้โห ตีตี